เป่าเลยลูก
แล้วเราอยาก แล้วอยากเป่าวันใหญ่ เป่าให้พี่ทีเป่าด้วย
ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวขยับมาให้พี่ทีเป่า
เอาถึงถึงถึง
เอาเร็ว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  โอ้ย โอ้พี่ชายน่ารักจังเลย
ในหัวใจมันพัก ดูคิดว่าข้างในจะเป็นอะไร
ข้างในเป็นเรนโบว์เหรอ
แล้วเปิดเข้ามาดู
เรนโบว์ว้าว
โอ้ อ้าวใครจะตัดอีก
แล้วไปแล้ว
ว้าว ไปไหนมาลูก
ไปไหนมาเนี่ยอัญญาได้ของเล่นมาด้วยอะไร
ฮะ
อัญญาได้อะไรมาด้วยบอกพ่อสิได้อะไรมา เป็ด ได้อะไรมาไหนชี้สิชี้สิไหนได้อะไรมาอัญญาดูสิ เนี่ยอันนี้ตัวอะไร หมู
เมื่อกี้ก็ใส่ข้างอ่ะไหนดูดิอ่ะ
อ่ะหมูหมู
โอเคไหม
โอ้รักเขาเลยเหรอ
รักเขาไหมรักเขาไหม เหมือนหนูเลยเนาะ
ไอวาล่ะ
อ่ะมือ
โอ้ยพี่จุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุ๊บเหรอคะเนี่ย จุ๊บพี่หมูเหรอ
จุ๊บพี่หมูเหรอลูก เออเหอะปะ
บ้านนี้มันคือเก้าอี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ
ไป
บ๊ายบาย
เออ
มาแล้วมาแล้วจะไปแล้วมาแล้ว โอ้โห พี่ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
โอ้โหโอ้โหไม่ต้องทำกับข้าว
ฮะ
คนในครัวไง
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายพี่ครับหน่อย
นี่อัญญาทางนี้
อัญญา บ๊ายบายก่อน
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุ๊บด้วย คันตาคันตาโอ้โห
mini heart mini heart
เมื่อยละเมื่อยละอ่ะไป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 
ไอวา
ใช่หนูนั่งกับน้องไหมมาเขาบอกทำมัน
แล้วเราเป็นคนคิด
เบาๆนะลูกเบาๆเบาๆเบา
เดี๋ยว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  อุ้ยนนท์มาแล้ว
แล้วน้องอยากเห็นน้อง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
นอนหายแล้วเหรอลูก
ๆน้องนนท์อย่าใกล้น้องเลย
ไม่กลัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหนูกินน้องน้องอย่าใกล้นะพี่มากเดี๋ยวพี่ไม่สบาย หนูกินโปรตีนมาเยอะแล้วเหรอ
ไม่งั้นให้นางให้นาง
พี่ไปช่วยปักเทียนป่ะลูกปัก
อ่ะพิธีมาพิธีจะปักตรงไหน พิธีจะปักให้อาม่าตรงไหนดี
อุ้ยปักได้เลยนะลูกสองอันเลย
เฮ้ย
เออตรงไหนก็ได้ลูก
ได้อ่ะพี่ธีปักไปลูกไม่เป็นไรปักไปเลยลูกอาม่าคงดีใจ
เฮ้ย อีกด้านนึงลูกอีกด้านนึงอ่า
มัน upside down
โอเคด้านอันไหนก็ได้ลูกค่อยๆ
อุ้ย
อุ้ย
เอาอีกไหม
เลอะ
ไม่เป็นไรเอาอีกไหมเอาอีกไหมอันเนี้ยเอาอีก แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้ก็ได้
ปักหลายอันก็เลอะหลายอันเลยเหรอลูก
ตรงนั้นเหรอโอเค
โอเค
เจ๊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 
เข็นรถกับน้องไหม ว่าย
เอาเด็กๆเอาไปขอมา birthday อาม่าไหม
อาม่าหนูเปล่าว่าแบบ
น้องพี่มาแล้วพ่อคนสำคัญ
แม่จะเพิ่งไปดู
หมดแล้ว
โอเคจะ
เทียนหมดไปแล้วอันนึงเอาเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ไฟอันนั้นมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่มันเจ็บเกินแล้วพี่สัญญาพี่ว่าจะไป
มันมีขยายเข้าแล้ว Happy birthday to you เป่าเลยลูก
แล้วเราอยากเราอยากเป่าอันใหญ่ เป่าให้พี่ทีเป่าด้วย
ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวขยับมาให้พี่ทีเป่า
เอาถึงถึงถึง
เอาเร็ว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 
โอ้ย ไม่เล็กแก้เปล่า
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่
เดี๋ยวร้อนลูกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวนี้เรียกกินอันนี้ เรียกกินได้สีนี้
ใครก็ได้แต่ว่า ให้ด้านนนเป่า
ตรงนี้มันไหม้หมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไหม้
เดี๋ยวให้ใหม่เข้าไปจัดการไม่เป็นไร
มันไหม้
ก็มันถูกไว้นาน
อ่ามามาเรามาตัดกัน
มีเรียกตัดเรียกตัดความ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาม่าเรียกตัดด้วย
เดี๋ยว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 เอาเอาพลาสติกออกก่อน เอานี้ออกก่อนเอาคนต้องดึงอันนี้ออกก่อน
ใช่ไหมน้องมือเล็กๆใช่ไหม
อ่า
น้องต่อมาแต่
อ่า one two three
อยากช่วยจัดด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้เอามือมาเลย
แล้วนอนดี
ว้าว
โอ้พี่ชายน่ารักจังเลย ดูดูยังจับอยู่เลย
ที่แดงเขาเลย ในหัวใจมันพับ ก็ดูคิดว่าข้างในจะเป็น rainbow
ข้างในเป็น rainbow เหรอ
แล้วเปิดขึ้นมาดู
Rainbow ว้าวว้าว
โอ้ อ้าวใครจะตัดอีก
อยากตัดคนเดียวข้างในจะเป็น rainbow ไม่อยากตัดคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลายหลายคนช่วยกันไม่ต้องตัดคนเดียว
มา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  เค้ก
จอยเห็นภาพว่า
โอเคพอแล้วลูกพอพอแล้วพอแล้ว
แล้วดูไอเขียนไอเขียน
ไม่ได้เลยอีกแล้ว
มือมือมือว้าว
แล้วพี่ your hand อยู่ก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้อ่านั่นนนตัดนั่นนนตัดเดี๋ยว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 
อ่า
อ่าโอเค
โอเคพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เละ
ไม่ที่เหรอ
โอ้ใครจะกินไหมเนี่ย เดี๋ยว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 
ไม่เอาเอามือมาเช็ดเลย เอามือมาให้
โอ้โหหนูกินด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาม่าค่ะ เดี๋ยวหาจานมาก่อนก็ได้ค่ะ
จานจานจานมาจานมา
เราผมหน่อยลูก
ไม่ได้กับพี่เนี่ยพี่จานเนี่ย
เอออีกมามีมามี
ไม่นอน
นาราอย่าเขี่ยเล่นอย่างนี้ลูกเชียร์กินไปเลย แล้วนั้นก้อนนั้นของใครอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากเออจอยจอยมีผ้าเปียกป่ะ มีในกระเป๋าอ่ะ ป้าปุ๊กเอาผ้าเปียกให้หน่อย นี่ไง
ไอ้บ้าไหม
เรนโบว์ไหม
ตกใจเลย นี่นี่นี่สีชมพู ว้าว
เราช้อนหน่อยลูก
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเร็วไปลูก
ที่จับดีนะเพราะว่าหนูติดชุดนักเรียนหนูไม่อยากให้คนจับหนูไป
<laughs>